มีอยู่วันหนึ่งมีคนโทรศัพท์บอกผมว่าเฮ้ยรูปหมอวรงค์ไปอยู่ในเฟซบุ๊กของสมเด็จฮุนเซนเฮ้ยผมตกใจนะเฮ้ยจริงเหรอผมเข้าไปดูจริงๆปรากฏว่ามันเป็นคลิป ที่ผมไปออกรายการสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งและมีการพูดคุยระหว่าง uncle ฮุนเซน กับไอเสมียนประเทศในวันนั้นเป็นการเราก็ต้องยอมรับว่า ไอเสมียนประเทศก็มีปัญหา uncle ฮุนเซนก็มีปัญหา แต่ในความเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ในรายการก็มีการทำโพลถามว่า ระหว่างเสมียนประเทศ กับฮุนเซนน่ะคนไทยเชื่อใครปรากฏว่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อใครทั้งสองคนนะแต่ประมาณสักยี่สิบกว่า ที่เชื่อฮุนเซนและ สามเปอร์เซ็นต์ เชื่อสทรฮุนเซนก็เลยเอาเรื่องนี้ไปตีปี๊บใหญ่เลยว่าคนไทยเชื่อฮุนเซนมากกว่าเชื่อสทรแล้วมันก็มีภาพผมเนี่ยที่นั่งสนทนา ฮุนเซนยอมลงทุนตัดคลิปเอาพวกเราไปลงในคลิปของฮุนเซนแล้วมาคุยโม้โอ้อวดนะว่าคนไทยเนี่ย ฟังฮุนเซนมากกว่าจริงอยู่แม้เมื่อเปรียบเทียบกับคนสองคนนี้ฮุนเซนอาจจะได้คะแนนมากกว่าสทรแต่ก็ต้องส่งสัญญาณดังๆว่าถ้าตราบใดที่ฮุนเซนต้องการเข้ามาเอาแผ่นดินของประเทศไทยโดยเฉพาะสี่จุดใหญ่ๆจริงอยู่มันสิบเอ็ดจุด แต่สี่จุดเนี่ยที่ฮุนเซนได้ไปฟ้องศาลโลก คนสุพรรณประกาศชัดเจนว่าคนสุพรรณไม่ยอมนะ นอกจากคนสุพรรณไม่ยอมคนไทยทั้งประเทศก็ไม่ยอม ฮุนเซนมึงฟังไว้นี่อืม